เจ้าหน้าที่ปิดถนนบริเวณเขาพลึงตำบลบ้านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์เพื่อกู้ซากรถทัวร์ที่ตกลงไปในเหวลึกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แต่ก็มีอุปสรรคก็คือต้นไม้ใหญ่กีดขวางรวมถึงสายไฟฟ้านะครับซึ่งต้องตัดไฟก่อนที่จะกู้ซากรถ โดยใช้รถเครนสองคันนะครับลากซากรถขึ้นมาได้ในช่วงเย็นรวมใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมง ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตบางส่วนได้นิมนต์พระสงฆ์มาที่จุดเกิดเหตุเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาตามความเชื่อ พันตำรวจเอกดิษยเดช พัชรภูวดลผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองอุตรดิตถ์ระบุว่าจากการตรวจสอบพบรอยเบรกของรถยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตรก่อนที่รถทัวร์จะชนแบรีเออร์และตกลงไปในเหว ซึ่งผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่นั่งอยู่ด้านท้ายรถนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านหน้ารถเสียชีวิตทั้งหมด สิบแปด คน และหลังจากนี้ก็จะสอบปากคำผู้บาดเจ็บและคนขับรถทัวร์ซึ่งต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อน เบื้องต้นยังตั้งไว้สองประเด็นก็คือรถเบรกแตกหรือว่าคนขับไม่ชำนาญเส้นทาง ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งติดต่อโรงพยาบาลอุตรดิตถ์เพื่อขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ขนส่งและบริษัทประกันภัยคอยอำนวยความสะดวกจ่ายสินไหมสำหรับผู้เสียชีวิตคนละ แปดแสน บาทและผู้บาดเจ็บสาหัสคนละ สามแสนห้าหมื่น บาทครับ